มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิด 2 ธนาคารดังออกประกาศด่วนถึงลูกค้าทุกคน ธนาคารออมสินขอแจ้ง ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวอีกรอบในวันที่ 17 กันยายน 2568 เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารให้ดียิ่งขึ้น โดยจะทำให้ลูกค้าไม่สามารถใช้บริการได้ตามช่วงเวลาดังนี้ 17 กันยายน 2568 เวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ซึ่งกำหนดปิดระบบชั่วคราวในช่วงเวลาที่มีการทำธุรกรรมน้อยที่สุด และคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้ใช้บริการเป็นสิ่งสำคัญ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Call Center โทร 1115 กรุณาวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้า ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ ธนาคารไทยพาณิชย์ปิดระบบ SCB Easy App แอปแม่มณีวันไหน เปิดให้ใช้ปกติกี่โมง ธนาคารไทยพาณิชย์แจ้งว่า ตามที่ธนาคารได้มีการปรับปรุงระบบ SCB Easy App ธนาคารจึงมีความจำเป็นต้องปิดบริการชั่วคราว โดยมีรายละเอียดในช่วงวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 เวลา 1 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ลูกค้าไม่สามารถเข้าใช้ SCB Easy App วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 เวลา 1 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ลูกค้าไม่สามารถเข้า SCB Easy Application นอกจากปิดปรับปรุงระบบ SCB Easy App แล้ว ธนาคารไทยพาณิชย์ยังแจ้งว่า ธนาคารจะทำการปรับปรุงแอปพลิเคชันแม่มณี ซึ่งจะส่งผลทำให้ลูกค้าไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันแม่มณี และไม่สามารถรับชำระเงินเข้าบัญชีแม่มณีได้ โดยมีรายละเอียดช่วงเวลาที่มีการปิดระบบดังกล่าว วันที่ 20 กันยายน 2568 1 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที และ 21 กันยายน 2568 1 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ